ไม่สง่งขาไม่ส่งพี่น้องคขาตามกดังเสียงในขันอ่ะออกขามาในคลิปในกอขาตีเล็บเฮ็อีกแถว่ะ,ะกว่าขึ้นในะคะันเนาะฝ่ามือวันปกติเป็นเต้าเขียมโตในะคะันเนาะเพราะว่าเฮ็ดคลิปวิดีโอเกี่ยวกับดิกไทยเย้ในกอติมาตามหุ่นเขียมโตในคันเนาะในตอนในแต่กอติเป็นเฮ็ดอีกไทยในะคะันเนาะออกขาอีกแถว่ะก็กว่ากระมิดกระมิดในคันเนาะเพราะว่าเอาขัะนเนาะ,ะกอติยาะะ้าในคันเนาะ ก็แทงสองสามเมในกันเนาะก็เทงสองสามจุ้มในกันเนาะเราก็เผาไว้ในมะตราเมกคมในกันเนาะก็ตีเย่าเหมือนเกันเนาะมะตราเมกคมที่ก็ตีเย่านกันเนาะคำในก็เข้าคาทีกว่าสามตอนในกันเนาะก็แปลมันปอยาวหนึ่ง่ะเนาะมันปอดๆกลวยในกันเนาะก็จะเป็นสระเอสระเอีแล้วก็สระวอเนี่กันเนาะ เฮากาเตกอ่ลิเวนตัวจ้ำเงินกันเนาะฝึกอ่านคำในมาตราเมก้มสระเอสระเอียแล้วก็สลาอัวในกันเนาะที่ก็สามต้นเลยครัเฮากาเตลิเพนตัวสระเอออนต่างในกันเนาะสระเออตัวในประวามีเฮากายามเพ็้นมากกันเนาะขายามรันนี่กันเนาะประวามีเป็นตัวเพี้ยดหนึ่งค่ะเนาะทางใต้ค่ะอันนั้นก็ห้องว่าตัวสะกกดในก็ โออ่างตัวไหนตีหลายเปียบนี่ขนาดเนาะมันตีมาเย็นเปลียนอันไหนขนาดนะอออ่างอันไหนมาเย็นเป็นตัวไหนเปดขนาดเนาะก็อ่านว่าจเออมเจิมนี่ขนาดเนาะจเออมเจิมนี่ขนาดไหนรอเออมอเริ่มรอเออมอเริมไม่เลื่มนี่ขนาดเนาะรอเออมอเริ่มไม่โทรเริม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 นี่ขนาดไอ่านจะได้ขนาดเนาะ ในก็จอเออมอเติมจอเออมอเติมไม่เอกเติมจอเออมอเติมไม่โตเติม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 นี่กันเนาะตอเออมอเติมตอเออมอเติมไม่เอกเติมตอเออมอเติมไม่โตเติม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 นี่กันเนาะก็มีก้าน่ายกล้วยนี่ยกันเนาะสระเอือกันเนาะต่อตอเมย์ก็มีก้าน่ายนี่ครับตอนพึ่งลุ้งก็บ่มีน้ำกันเนาะเอากระติกตัวทำงานกันเนาะตอนพึ่งลุ้งก็มีนายนี่ยกันเนาะ อันนี้ก็อ่านว่าเจอมบ้านนี่กันเนาะจอเอรอร์มเจอมปอานอบานไม่ถูบ้านเจอมบ้านนี่กันเนาะเจอมบ้านก็เหมือนจะหนังว่าเขากำมีเขากำคืนเงินใหม่นี่ก็ปางจะแช่เขานั่นกันเนาะปางสังขารเจ้าก็มาโฮตรายอยาก็เพร็ดกลับมาไวา้อยางก็เอาเจ้ามาเอาทุนนั่นกันเนาะเอาทุนมามา เตรียมเสรีเฮิร์นในงานเนาะให้บินมังการาในงานเนาะปพรเมืองเขาแต่เปิดเฮิร์นกันเนาะคุยกันว่าเมืองไทยได้ก็ตีเฮิร์นจนกันเนาะปพรเมืองเขาแต่ตีเพี้ยหนักหันหนักขวัญกันเนาะเมืองเขาแต่เพราะว่าคืนเฮิร์นใหม่แต่ก็เพราะว่าสังขารเจ้าเขาเพชรกรรมะหวะยาเนี่ยก็หลอดปลิกี่ยวเนี่ยก็ตีเอาหมักหันได้หมักขวัญกันเนาะอันนนั้ก็ห้องหมักหันกันเนาะมีไปสองก๊อกเนี่ยเนาะก๊อกหนึ่งก็เพชรเพชรออกกว่าเนี่ยเนาะ เพื่อการดิมงามด้วยกันเนาะพอยหนันยาก็แทงก๊อกหนึ่งเนี่ยก็เพี้ยดเข้ามาในกันเนาะเพี้ยดเข้ามาเนี่ยมันเึงว่าเอาวันเดียนงามในกันเนาะโจกลาบในกันเนาะอ่ามีส่วนมีลาศในกันเนาะเอาอันดีเข้ามาในกันเนาะที่จะในกันเนาะปลอมเมืองเอาแต่กันเนาะวอกัรเมืองไทยแต่ก่อขึ้นนำก็ติดต๋อเจิ่งข้าววันในกันเนาะเตรียมเอาค่ะเอาทุนมาเตรียมในกันเนาะอันนั้นก็ไทยของว่าเจิ่มว่าในกันเนาะ มันจ๋งว่าวคก็พ่อยหญอยู่เมืองไทยได้ก็ดิตหูกันเนาะอ่าพ่ว่าวาก็ซื้อรถดใหม่ซื้อรถดซก้าใหม่แ้วงานเนาะก็เตเอากติว่าเดี๋ยวก็ปันจะเชียร์เขารถกัดถ่ายแล้วก็เอาเตรียมส่ิีก้าที่ลวดในงานเนาะกอดเตห์จะในงนเนาะไทยของว่าเจิมบ้านนะค่ะอันนี้จำที่ลินนี่ยอาใจกันเนาะที่เดิมเนี่ยค่ะทอยทีไม่เอกที่ดอเออมอเดิมที่เดิมที่เดิมก็แปกว่าที่เก่าในงานเนาะ อันนี้เป็นเดิมอันนี้เป็นเต,ติมอย่างเงีนอนเสียงกับเหมือนกันนะต่อเออมอเติมนอนน้ำไม่ท่วน้ำเติมน้ำอย่างเงี้ยนอนเติมน้ำก่อป่องว่าเอานดมเอากลากไม้เอาก้อนดมใส่อย่างเเนาะเทียมใส่ในเตาอย่างเงีนอนท้ายของว่าเติม image. นี่ค่ะอันนี้สมานว่าเริ่มงานนี่กงเนอนรอเออมอเติมไม่ก็เริ่มงานงานเริ่มงานนี่คงเงเริ่มงานก่อเหตุการณ์หนึ่งอะเนาะอันนี้สมานว่า เสริมส да. วยนี่กันเนาะป่อเตรียมได้แต่เตรียมสองตัวกันนะกล้วยกันพอออกเสียงได้ก็เตะได้ออกเสียงสอสือกล้วยนี่กันเนาะทำเตะออกเสียงล้อเลือกันนะจีเรียวเตะออกเสริมสวยเนี่ยใจกันเนาะให้อ่านว่าเสริมสวยนี่กันเนาะตอป้องตัวได้ก็สอเออใจกันเนาะสอรอเออมอเสริมนี่กันเนาะสอโอยสวยเสริมสวยนี่กัน เส au, ื่อมสวยก็ใส่ตั้งหางดี่นกันเนาะมีเฮ็ดทางใหงหางดีเทียงในกานเนาะเพราะทางแต่เขาแต่เ็าที่ว่าจะในกันเนาะพี่น้องไทยก็ได้ห้องว่าเสื่อมสวยนี่ค่ะอันนี้สมานว่าของเดิมเนี่ยนเนาะของเงอของเรเออมอเดิมของเดิมเนี่ยของเดิมกับของเก่านในกันเนาะอันนี้สมานว่าเรียนเพิ่มนี่กันเนาะราเออนเรียนพอเออมอเพิ่มไม่เอกเพิ่มเรียนเพิ่มนี่ค่ะเรียนเพิ่มก็เฮียน เฮียนกว่าแทงนงานอ่ะวันเซงว่าเฮียนเอาสิบตานเนี่ยเขาก็เฮียนต่อแทงตะกระโตอะไรอย่างเงาเนาะไทยเขาก็เพเป็นไทยก็เฮียนจบโมโหก็กัดต่อมหาไล่ในงานเนาะของวันเรียนเพิ่มนี่างเงาอันนี้ำม่านว่าเสริมชัยนี่งานเนาะป้ตัวในซ้ำในเรื่องอ่านสองตัวกันนะป้ตั้งหนึ่งในซ้ำออกเสียงเดียวกล้วยนี่กันเนาะตั้งแต่แน่บอกสองเสียงอะอันใจวเสริมชัยเนีใจเจ้าหนังนะ ก็ก่าวว่าจะนั่งทำผิดกันเนาะแต่ได้อ่านว่าสอรอเออมอเสริมเนี่ยเนาะสอรอเออมอเสริมนี่ค่ะชออายโยชัยเสริมชัยนี่อ่านจะไหนกันเนาะแต่เป็นสื่อกลนค่ะเสริมชัยกันเนาะสื่อกลอนี่กันเนาะข้อเจืาไหนแต่ป้าว่าเขาข้ใครหู้เนี่ยมันจังว่าฮี่แล้วตีอะไรหู้ฮี่แลยเอาเขาข้าู้ก๋วเนี่ย เฮาก็จะเริ่มกลอ่านดิกไทยนี่กันเนาะเฮาก็จะเริ่มใกล้ตัวใกล้อ่านมันจึงว่าเป็นปั๊บดิกไทยนะ่ยนะเนาะปั๊บเจืงกมาปั๊บวอกปั๊บตั้งผุ้ตังหันว่านะกันเนาะเกี่ยวกับเป็นดิกไทยกันนะเพราะพี่น้องก็เฮียนในยาวในพี่น้องข้ก็จะเริ่ึกอ่านกันเนาะฝึกอ่านดิกไทยกันเนาะอันนั้นจิอันนั้นจะดีว่าข้าลืมดิกไทยเอาแถมใจกันเนาะก็เพราะาหเลยเฮากาใครฮู้ดิกไทยกันบ่ดิกไทยนี่ยนะเนาะเฮาก็จะได้ฝึกฝึกอ่านเนี่กันเนาะ เพื่ออานเพื่เตรียมนะะี่ค่ะกอตีคู้กับกล้วยเนี่ยนะ,ะว่าเสียงมันแต่ละออกเสงหือแล้วก็บางปองให้มีเตรียมสองตสมอกเสียงเดียวนช่ไหมเนาะมันกอตีป้อค่ะอ่านนำ้ำน้ำกอตีคู้กับกล้วยเนี่ยนะเนาะ,ะ,นะ,ะอันนี้ก็อ่านว่าเสริมชัยเนี่ยนะ,ะ,นะ,ะ,นะ,ะเติมบ้านที่เดิมเติมน้ำเริ่มงานเสริมสวยของเดิมเนี่ยนะเนาะ,ะของเดิมเล่นเพิ่มเสริมชัยนะะี่ค่ะ ันก็ตีกับแทงเมงกันเนาะอันนี้ก็กระสระเอียนี่กเนาะอันนี้ก็อ่านว่าจอเอียมอเจียมนีเยจียมนี่นเนะอเอียมอเยียมยอยมอยยมไม่เอี่ยมจอยมอยียไม่ถูเยี่ยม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 นี่ันเนาะหอเอมอเหมหอเอมอยไม่เหียมหอเอมอไม่ถูเหียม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 นี่นเออเอมอเอมอเอมเอไม่เอม อิเอมอเอมไม่ถูกเอ็มเอมเอมเอ่มในกันเนาะเยี่ยมเยมเยมเหมเหมเหี้มเอ็มเอมเอ่มในกันเนาะอ่านจะได้ค่ะลองลาอ่านกันเนาะก่อนว่ายับสังกันเนาะก่อนมีกันนายกล้วยไหนอะก่อนที่ตอนเพิ่งรู้ในกันเนาะตอนเพิ่งรู้ก็มีนายกันเนาะอันนี้ก็อ่านว่าเจียมตัวในกันเนาะจอยเอมอเจียมตัวตัวเจียมตัวในกัะเจียมตัวก็ป่องวาหางเหี้ยนในกันเนาะหางเหี้ยน เขาติดกว่าเลยห่างยันตัวมัไปแเลยกำหนดในมาห้องกว่าเลยอ้นี่กันเนาะพี่น้องไทยคองว่าเตรียมตัวนี่กันเนาะอันนั้นก็เตรียมตัวนี่ก็ใจกันทั้งมก็ใจกันเนาะอันนี้ก่อนว่าเชียมซีนี่กันเนาะโซเอโมเชียมซออีซีเชียมซีนี่กันเนาะเชียมซีก็จะเป็น์ไม่ไม่ตัวปิดต่างนี่กันเนาะที่เพิ่งเอาใส่ก็แล้วก็เป็นเขาอันนีนี่ยไงนะมันจะงกเขียก็เนี่ยไงเนาะ ันนี้ให้เป็นซีเป็นซีแก้วก็ใส่ก็เขาโคกโคกโกเอกี้ดอกมาก็เอามาตุ้ยพ่อเลยมาอย่างก็อกาเอาซีมาอ่านตุ้ยในงานเนาะอ่าไทยของว่าซีมีอะไรนะตัวนี้ก็อ่านว่าสี่เหลี่ยมเนี่ย่ะเนาะสอยอีซีไม่อีซีฮอลล์เอ็มเหลี่ยมไม่อีเลี่ยมสี่เหลี่ยมเนี่ย่ะเนาะสี่เหลี่ยมก็บอกว่าตั้งแต่ก็ได้ของว่าสี่เจองในค่ะเนาะไทยของว่าสี่เหลี่ยมเนี่ยนะ อันนี้สมานว่ากระเทียมเนี่ยะเนาะกโเราอากระทอยเอโมเทียมกระเทียมเนี่ยะเนาะกระเทียมก็จะเป็นพักหอกันเนาะพักหมี่หอกะอันนี้สมานว่าขาเทียมเนี่ยะเนาะขออาขาทอยเอโมเทียมขาเทียมเนี่ยะเนาะขาเทียมก็ปองว่าขาตู้นะเนาะขาตู้ขาปอมกะไทยของว่าขาเทียมเนี่ยะเนาะอันนี้สมานว่ายอดเยี่ยมเนี่ยะเนาะยอดยอด ห่อเอียมอเยียมไม่เอยี่ยมยอดเยี่ยมนี่ยนะเนาะยอดเยี่ยมก็ปองว่าเขียนติในเองาเนาะยอดเยี่ยมก็ปองสซนอ่นาะอันนี่สามอันว่าเฮียมหดนี่ยนะเนาะหอเอียมอเยียมไม่โทกเฮียมหอโอโดหดเฮียมหดนี่ยนะเนาะเฮียมหดก็ปองวาห่ายหนาแก้มหนาเนะ่ะเนาะเพราะว่าเฮียมบนไหนก็กำมีกับเฮียมนะ่ยเนาะเสียงว่าบนวิธีก็โอเฮียมในเปิดเกาเปิด์เกาเนียงานเนาะ ให้เขา,าเยี่ยมโหดเนี่ยนะอันนี้สมานว่าสะอาดเนี่ยนะเนาะซออาสะอาออาโดอาดสะอาดเนี่ยค่ะสะอาดก็ปองว่ามวดไฉลีเนี่ยนะเนาะเจียมตัวเชยมซีสีเหลี่ยมกระเทียมขาเทียมยอดเยี่ยมเยี่ยมโหดสะอาดเนี่ยค่ะอันนี้เนี่นะเนาะกับในิดกว่าแทงแมงเนี่ยค่ะอันนี้ก็อ่านว่ากออวมอกรมเนี่ยนะเนาะ รออโอมอรวมรออโอมอรวมไม่เอกรวมรออโอมอรวมไม่ทวนรวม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 นี่ค่ะส่ออโอมอสวมสออโอมอสวมไม่เอกสวมส่ออสออโอมอสวมไม่ทวนสวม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 นี่ค่ะอันนี้ป้วนป้วนป้วนแน่นอนทวมทวมทวนนี่ค่ะรวมรวมรวมสวมสวมสวมปวมปวมปวน ทวมทวมทวมนี Workers, Come, chapter, ่ยนเนาะก็มีก <Slack> ันได้น like ี es ่กันเนาะสระโอก็กัมไดก็โตสะกดอมใจกะกัมไดก็เป็นตอนเฟือกรู้นี่กันเนาะรวมตัวนี่กันเนาะรออมารวมตัวตัวรวมตัวนี่กันเนาะรวมตัวก็จู้กันนะคะเนาะอันนี้สมานว่าขาบวมนี่ยค่ะขออาขาบอวมมาบวมขาบวมเนี่ยเนาะขาบวมโอขาไกลนะคะเนาะ อันนี้อสวมมาสวมขอเอาเขาสวมเขาเนี่ยนะเนะสวมเขาก็ก็เอาเอาเขามาใส่ใส่เนี่ยเนาะเรียกว่าว่าใส่หนึ่งเสื้อก็สวมเส,สื้อเนี่ยนะอันนั้นก็ว่าใส่เสื้อเนี่ยก็ใจเนาะในก็ใจกะสวมเขาก็บปกว่าเอาเอาเขากวางเข้ามาใส่เนี่ยงเนาะอันนี้สมานะสวมกวาดเนี่ยไเนาะสวมกาดก็เรียน ตันเจ้างกับตัวเจืองตัวหนังนะครับเนาะยอกได้เอกใจเจ้างเจริญแหลนมว่กวาดกันนี่ไหนกันเนาะไพ่คอสวมกวาดเนี่ยฮะอันนี้สมัครว่าน้ำท่วมเนี่ยนะเนาะนอนน้ำไม่ทนน้ำถ่ออ้วมมอถ่ออ้วมอทมไม่ทนท่วมน้ำท่วมเนี่ยฮะน้ำท่วมก็แปลว่าน้ำท่วมเนี่ยนะเนาะอันนี้สมัครว่าร่วมงานเนี่ยนะเนาะร่วมมอรวมไม่ร่วมงอนงานร่วมงานเนี่ย่ะ ร่วมงานก่อฮิตกันจอมกันในการเนาะอันนี้สมานว่าห้องซ้วมเนี่ยเนาะหอองอหองไม่ถูกห้องโซมบ่ซุไม่ถูกซ่วมห้องซ้วมเนี่ยห้องซ้วมก็เป็นห้องน้ำในการเนาะห้องน้าห้องพายเนี่ยับนั้นก็อข้องว่าสุขะาดเข้าใจกันนะอันนี้เป็นความหทางดีกันเนาะสุขะนี่ครับมันจึงใต้กับก็มีว่าห้องน้าห้องพายเนี่ยนะเนาะห้องพายอ่อนพายลงเห็นในงันเนาะอันนี้เป็นความหทางดีกันเนาะ ให้ข้อคมีกันเนาะห้องส้วมนี่ก็ขาเต็มพ่อว mm ่าก nah. ันนะอันนี้มันพ่อห้องนี้กันเนาะขาเท่าว่าห้องว่าห้องน้ำนี่ค่ะอันนั้นก็ห้องสุขะนี่ยค่ะว่าเส้นกันเนาะอันนี้สมันว่าส่วนส้วมเนี่กันเนาะส้วมมันใน้ดังส้วมมันในเหมือนกันเนาะเสียงก็เหมือนกันค่ะอันนี้อ่านว่าส้วมอันนี้สมันว่าส้วมเนี่กันเนาะ ส่วนส้มเนี่เป็นส่วนหมักจอกนะงาเนาะอันในสำน้าบวมเนี่ยคะหอนว่าหนาไม่โทรหน้าบลโมบวมหน้าบวมหน้าบวลคนนาไกยนะงาเนาะอันในสมำนว่าร่วมประชุมนี่างกันเนาะเราโมรวมไม่อร่วมปลโออาประระเนี่ยค่ะนี่จะเรียกสองเสซงกันเนาะปลโออาประระเนี่ยค่ะโชโมร่วมร่วมประชุมนี่างกันเนาะร่วมประชุมก็บอกว่าอ่าโฮม ป่าโฮมปังกุ้มนะครัเนาะประชุมในป่งว่าปังกุ้มค่ะรวมตัวขาบวมสวมเขาสวมกอดน,น้ําท่วมนี่ยนะเนาะร่วมงานนี่ครัห้องส้วมนี่ะเนาะสวมส่วนส้วมหน้าบวม,บมร่วมประชุมนี่ครัผ่านไปแล้วมาตราแม่กกมนี่ยนะเนาะก้อยเย่าวกว่านี่ยนะเนาะมาตราแม่กมก่มเนาะเตี๋มาแทง ก็ได mm. ้กติมาแทงอันใหม่ในกันเนาะพี่น้อะขาก็ไปสิบเลเยียนต่อยกัดซ้อมกันแทงปัดนาในกันเนาะปัดในขันอ่อบันนาได้เป็นใจค่ะปัดนาได้ขขาวตีมาเฮ็ดเกี่ยวกับลองเตั้งหูตั้งหันต้งหูแกมโตนะกันเนาะก็ตีเกี่ยวกับลองรถกาในกันเนาะพอพี่น้องขาจัดซื้อมีรถมีกาก็พอไขหัวโหลดกาเปลี่ยนชื่อเอดี๋ยวก็อันนี้แต่ก็เปลี่ยนตั้งหูแกมโตอี้ยอดนะกันเนาะก็ ควาผักปฟันพี่น้องคาไลคูแลนอะไลคูกะในกันเนาะก็ใไฮโปไลคูกว่าในค่ะปันนาโกติเป็นเกี่ยวกับตั้งหูดั้งหันในขั้นาะดั้งหูแก้มโตในค่ะปันได้ได้ก่อเฮียนอีกไทยกันในขัเนาะโอกาสยินชจะมีนอ่ะคาลคูก็กันเนาะที่ข้ามาปันในปันแห้งกดไลค์กดแชร์กดติดตามตัววิดีโอค้ามาดัดเศษแล้วก็มาเปิรดีเพ็นติ๊ไทยกับจอมกันในขัเนาะกำลังสุดก่อผักติดตามวินในกันเนาะว่าอะไรติดตามกันเนาะ ยากกว่าปีน้องคาครปน,นินปนแห้งจ่อยแถมซ่องคาเฮาเนี่ยก็จ่อยแถมว่าอะไรเนี่ยกันเนาะเงินต้องยอดก่อนเป็นสั้นเนี่ยกันเนอจ่อยแถมว่าอะไรคะอันที่พี่น้องคาเนี่ยก็จะเป็นชิวออากดปานคาเาเนี่ยกันเนอโอากาสยินจมพี่น้อคากูก็คาไม่ส่งคา